สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันใน Freefire หนึ่งร้อย โดดกันอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมาทำการโดดร่มกันอีกเช่นเคยนะตอนนี้ผมก็อยู่บนห้องเครื่องนะครับรอที่จะเตรียมโดดลงไปข้างล่างกันแล้วนะในตอนนี้ผมเลือกใช้เป็นแคมป์ไฟนะครับหลังจากที่โดดลงมาเราก็ต้องทำการฟาร์มของก่อนเลยเพราะนั้นก็รีบไปฟาร์มของก่อนก่อนที่จะถูกศัตรูยิงหัวนะผมคิดว่าผมจะเล่นสายแคมป์นะครับคือแคมป์ไปสักพักหนึ่งก่อนพอคนเริ่มน้อยค่อยออกมาบวกนะหลังจากที่เราลงมานะครับเราก็ต้องทำการเก็บของก่อนซึ่งในเมืองนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าของมันก็เยอะมากๆเลยแถมเก็บแป๊บเดียวเนี่ยผมก็ได้ปืนโปรดที่ผมต้องการนะครับนั่นก็คือพาราฟอร์เปิดมาต้นเกมได้พาราฟอร์อย่างเงี้ยผมรู้สึกใจชื้นมากๆเลยเดินต่อมาได้ไม่นานนะครับผมก็ได้เจอเข้ากับ เอ็ม พี ไฟว์ ซึ่งเป็นปืนที่ดีมากๆเลยเพราะพี่แกเนี่ยเป็นปืนระยะใกล้ที่ผมรู้สึกว่ามันดีตรงที่มันติด scope ได้นะครับแล้วก็สามารถยิงศัตรูที่อยู่ใกล้ๆได้แบบรวดเร็วดีและหลังจากที่ผมทำการฟาร์มเสร็จนะครับผมก็ได้เดินขึ้นไปบนภูเขานะแต่สักแป๊บหนึ่งก็มี mark จุดขึ้นมาครับผมก็เอ๊ะ mark มัน mark อะไรหันไปดูก็เป็นเกราะสามผมก็ต้องวิ่งลงมาใหม่ครับเพื่อมาเอาเกราะสามและในเมื่อผมมาเก็บเกราะสามแล้วนะครับผมก็เลยทำการฟาร์มของไปด้วยเลยพร้อมครับเพราะว่าไหนๆก็เดินมาแล้วเนาะมันก็จะได้ไม่ต้องเสียโอกาสในตอนฟาร์มนะครับซึ่งได้ยาใหญ่มาได้ยาเล็กมาก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยครับผมก็ได้นำเหรียญที่ได้มานะครับมาทำการแลกกับตู้นะซึ่งสิ่งที่ผมจะแลกในตู้นั้นก็คือกระเป๋าแล้วก็ scope สี่นั่นเองซึ่งมันเป็นของที่จำเป็นมากๆเพราะกระเป๋าเนี่ยทำให้เราเก็บของได้ส่วน scope สี่เนี่ยก็ทำให้ผมสามารถเล็งศัตรูจากระยะไกลได้หลังจากนั้นผมก็ทำการฟาร์มของในบริเวณนี้นิดหน่อยไปเก็บของที่ airdrop ด้วยเพราะว่าใน airdrop นะมักจะมีเกราะสี่แต่เหมือนว่า airdrop นี้จะไม่มีอืมน่าเสียดายจังเลยแต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่า airdrop เนี่ยยังไม่ได้มีอันเดียวนะมันมีทั่ว map เลยเพราะนั้นก็เดินเดินไปอาจจะได้เจอ airdrop อันใหม่ที่มีเกราะสี่หรือไม่เราก็หาเกราะสี่ได้จากคลังแสงซึ่งมันมีแน่นอนครับแต่ว่าเรายังหากุญแจคลังแสงไม่เจอและหลังจากที่ผมเดินหา airdrop มาเป็นเวลานานและในที่สุดเราก็ได้เจอกับ airdrop ไหนลองเช็คซิว่า airdrop นี่มีอะไรมีหมวกสามครับแต่ว่าเกราะสี่นั้นไม่มีก็คือมันไม่ drop อะเออค่อยไปหาใหม่ก็ได้แต่โชคก็ไม่เข้าข้างผมเพราะว่ามี airdrop ที่อยู่ใกล้ๆผมอยู่อันนึงแต่พอผมเดินเข้ามาดูปุ๊บปรากฏว่ามันก็ไม่มีเกราะสี่ครับมันมีแต่ปืน เอส วี ดี แล้วก็ของแต่งแต่ก็ยังดีที่มีของแต่งเวลสามครับเพราะว่ามันทำให้ปืนเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นแต่จริงๆก็อยากได้เกราะสี่นะและในตอนนี้ผมก็แคมป์มานานมากๆจนคนเนี่ยเหลือแค่สามคนครับถ้าไม่นับรวมผมนะซึ่งผมก็เลยคิดในใจว่าผมจะใช้เครื่องดีดเนี่ยดีดผมขึ้นไปอยู่บนเออเรืออะไรนะมันเหมือนเรือดำน้ำที่ไหนสักที่หนึ่งนะคุณคุณมันผมก็เห็นที่ไหนและในระหว่างที่ผมกำลังแอบอยู่บนเรือดำน้ำผมก็ได้ถูกซุ่มโจมตีจากทางด้านขวาดีที่ผมวาง ice wall ทันแต่เผลอวางไปถึงสองลูกเลยซึ่งเป็นอะไรที่แบบแย่มากๆเพราะว่าผมจะเสีย ice wall ไปถึงสองลูกแล้วผมก็ทำการโดดลงมาเพื่อที่จะหนีแต่ว่าหนีไม่ได้แล้วครับโดนวงบีบด้วยแล้วก็โดนเขายิงด้วยก็เลยทำการโดดลงไปข้างล่างครับแล้วผลสุดท้ายผมก็เรียบร้อยครับตายซึ่งในตาแรกของผมนะครับแต้มก็บวกมาสิบหกแต้มแถมได้ที่สี่ไม่ได้ฆ่าใครเลยก็ยังดีที่มันบวกดีกว่ามันลบนะมาต่อกันในตาที่สองเลยครับซึ่งรอบนี้ผมก็กำลังขึ้นเครื่องอยู่ดีๆยืนนิ่งๆก็มีคนมาเต้นใส่ผมครับผมก็งงว่าเขาทำอะไรแล้วเขาก็มาเต้นใส่ผมกันใหญ่เลยครับเออเป็นอะไรกันเหรอเออผมทำอะไรผิดหรือเปล่านี่ครับมีการปาดคงปาดคอด้วยครับเนอะนี่คือจะเฉือนกันตั้งแต่อยู่บนเครื่องบินเลยงั้นหรือในตานี้เนี่ยผมเลือกลงในจุดที่คนเนี่ยไม่มีนะครับเอาง่ายๆคือคนน้อยมากๆแล้วก็บ้านก็ไม่ค่อยจะมีด้วยผมก็ทำการเปิดกล่องเวลหนึ่งก่อนแล้วก็ได้ เอ็ม พี สี่สิบ มาซึ่งเป็นปืนที่ผมก็ชอบนะเพราะผมมี skin แล้วมันก็ยิงเร็วยิงรัวยิงแรงก็ถ้าช่วงต้นเกมได้บวกก็คงยังไหวอยู่แหละ แต่ขอบวกระยะใกล้ๆนะระยะไกลๆไม่ดีเลยอะแล้วหลังจากนั้นผมก็ได้ทำการฟาร์มของในละแวกนี้นิดหน่อยนิดหน่อยคือนิดหน่อยจริงๆเพราะว่าฟาร์มเยอะไม่ได้เนื่องจากผมไม่มีกระเป๋าครับตอนนี้กระเป๋าเวลหนึ่งก็ยังไม่มีเลยครับแล้วก็เหมือนสวรรค์จะเห็นใจผมก็ส่งกระเป๋ามาให้ผมแต่กระเป๋าที่ผมมาได้นั้นมันคือกระเป๋าเวลหนึ่งคือถ้าเป็นไปได้อยากได้กระเป๋าเวลสามมากๆแล้วผมก็เห็นว่ามีคนอยู่ข้างๆผมผมเลยรีบตั้ง ice wall คือทำไมเขาไม่ยิงผมสงสัยเขาเพิ่งเห็นผมเหมือนกันละมั้งหรือไม่ก็อาจจะกะว่าจะยิงหัวผมแล้วเขาก็ปาระเบิดน้ำแข็งมาแต่ผมก็รอดไปได้ผมว่าถอยมาก่อนดีกว่าผมถอยมาตั้งหลักรอเขาอยู่นานแต่ก็ไม่เห็นการโจมตีจากเขาจะผุดขึ้นมาเลยผมก็เลยคิดในใจว่าสงสัยเขาคงจะวิ่งหนีผมไปแล้วผมก็เลยวิ่งออกมาฟาร์มที่อื่นดีกว่าเพราะถ้าอยู่ตรงนั้นไปก็เสียเวลาเปล่าผมได้ฟาร์มของเสร็จแล้วก็ทำการแอบอยู่ข้างขอบวงเพราะผมคิดว่าผมจะค่อยๆเดินตามวงเข้าไปอย่างน้อยก็อาจจะถูกยิงช้าขึ้นเพราะว่าในกลางวงเนี่ยอาจจะยิงกันอยู่ก็ได้ผมก็คิดว่าตอนนี้น่าจะไม่มีคนแล้วผมก็เลยทำการเดินไปดีกว่าตอนแรกกะจะดักคนเข้าวงนะแต่ป่านนี้มันคงเดินไปไหนต่อไหนกันแล้วแหละแล้วผมก็เลยทำการขึ้นมาแอบอยู่ในบ้านข้างๆขอบวงแล้วจู่ๆก็มีคนยิงกันคือเมื่อกี้มันขึ้นนะนะใน minimap อะสีแดงๆผมก็เลยคิดในใจว่าเดี๋ยวนะคือมีคนยิงกันนอกขอบวงตอนนี้เนี่ยนะผมก็เลยกะว่าถ้ามันเดินผ่านมาผมจะเอาปืนเนี่ยยิงเขาแต่ก็ไม่เห็นมีใครเดินผ่านมาเลยอ้าวยิงกันอีกแล้วสรุปเขายิงกันตายหรือยังเนี่ยผมรอประมาณสามสิบวิเห็นจะได้แต่ก็ไม่มีการยิงกันเกิดขึ้นผมก็เลยคิดว่าเขาน่าจะจบศึกกันแล้วแหละผมก็เลยทำการโดดลงมาแล้วก็เดินไปต่อคือไม่ใช่อะไรนะที่ผมโดดลงมาช้าก็เพราะว่าผมกลัวว่าเขาเนี่ยจะยิงกันแล้ววิ่งหนีกลับมาไงแบบวิ่งมาทางผมอะไรเงี้ยอย่างน้อยผมอาจจะได้สักหนึ่ง kill คือแบบแอบหลอยอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ไม่ได้สัก kill ก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวค่อยเข้าวงเอาก็ได้ผมได้ทำการเก็บของฟรีนิดหน่อยก่อนที่จะกลับเข้าวงอะนะคืออย่างน้อยก็ให้มันมีเลือดใหญ่อะไรสักหน่อยหนึ่งก็ยังดีอะให้มันมีของประดับตัวไม่ใช่หรอกคือของฟรีอ่ะใครๆก็อยากได้ผมวิ่งมาจนพ้นวงมาได้แล้วก็กำลังจะเข้าวงข้างในสุดแต่ก็มาเจอกับกล่องศพนะก็เลยทำการเก็บของนิดหน่อยซึ่งมันมีสิ่งที่ผมต้องการนั่นก็คือ scope สี่ผมชอบมากๆเลยหลังจากที่ผมรอให้วงบีบจนเสร็จผมก็สังเกตเห็นว่าวงเนี่ยมันบีบเสร็จก่อนที่มันจะถึงกล่องผมก็เลยทำการยืนแลกของแต่พอยืนแลกของอยู่ดีก็มีคนเข้ามายิงผมผมก็เลยทำการหยิบ เอ็ม พี สี่สิบ ลูดกลับไปแล้วก็กลายเป็นฝั่งเขานั่นแหละที่ตายผมก็ทำการรีบชุบยาก่อนเลยเพราะผมคิดว่าอาจจะมีศัตรูเนี่ยวิ่งมาหาผมก็ได้ผมก็เลยชุบยาเสร็จแล้วก็มาเก็บของเขานะแต่ในส่วนของเขาก็ไม่ได้มีของจำเป็นอะไรมากเพราะว่าของส่วนใหญ่ที่เขามีเนี่ยผมก็มีหมดแล้วผมก็เลยทำการเดินมาแลกของที่ตู้นะเพื่อว่าอยากจะได้ของอะไรสักอย่างหนึ่งกลับไปแต่ก็ดูแล้วก็ไม่มีอะไรครับเพราะว่าส่วนใหญ่ผมก็มีหมดแล้วก็เลยทำการแลกตาล่าสังหารซึ่งมันจะบ่งบอกศัตรูให้เราว่าศัตรูตัวต่อไปของเราเนี่ยอยู่ที่ไหนครับหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ผมรู้สึกว่าไอ้ตาเนี้ยเนี่ยมันจะติดตามคนนะครับซึ่งผมก็เลยทำการวิ่งไปหาตาเพื่อจะทำการสังหารแล้วนะอาจจะได้ของหรือเปล่าผมก็ยังไม่เคยใช้นะเพิ่งเคยใช้ครั้งแรกเนี่ยแหละและในที่สุดผมก็ได้เดินมาจนถึงจุด mark นะแล้วพอผมมาถึงจุด mark ยังไม่ทันได้ยิงเขาเลยเขายิงผมก่อนซะแล้วผมก็งงตกใจอยู่ว่าเอ๊ะทำไมนายมีสัญชาตญาณที่ดีอะไรขนาดนั้นนะแป๊บเดียวก็สวนเราแล้วอะเราเพิ่งวิ่งมาเองนะเพื่อนผมได้ทำการวิ่งอ้อมเขาไปเพราะคิดว่าเขาน่าจะมองไม่เห็นผมแล้วผมก็เลยวิ่งลงไปข้างล่างดีกว่าเพราะว่าถ้าผมสู้กับเขาตรงๆอาจจะสู้ไม่ไหวแล้วในที่สุดตาล่าของผมก็หมดลงกลายเป็นว่าตอนนี้ผมมองไม่เห็นเขาแล้วว่าเขาอยู่ตรงไหนครับผมจำเป็นต้องใช้ดวงว่าเขาจะออกมาหาผมไหมแล้วจู่ๆเขาก็เดินออกมาผมไม่รู้ว่าเขาเนี่ยสู้อยู่กับใครเพราะว่า ice wall เนี่ยมันมีสองอันครับมีสองสีผมก็ทำการยิงไปแล้วคนที่ผมยิงก็ล้มผมก็เลยทำการยิงเขาจนเขา down แล้วเขาก็ตายโดนผมซ้ำศพไปแต่คนที่ยิงผมเนี่ยมาจากด้านหลังว่าแต่คนที่ยิงผมมันไปไหนแล้วอ๋อผมเห็นมาแล้วโอ้โอ้มันรูปผมเกือบตายเกือบตายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นผมรีบใช้กองไฟก่อนเลย หลังจากที่ผมฮิวเลือดเสร็จผมก็ได้ทำการขึ้นมายืนบนที่สูงเพื่อที่จะหาศัตรูตัวที่ยิงผมแต่มองซ้ายมองขวามองไปมองมาก็ไม่เจอมันเลยครับและตอนนี้เนี่ยเหลือคนใน map เนี่ยแค่สามคนครับหมายถึงรวมผมด้วยนะแต่ถ้าไม่รวมก็เหลือแค่สองคนหมายความว่าถ้าผมฆ่าอีกสองคนได้เนี่ยผมก็จะติดอันดับหนึ่งครับผมก็เลยโดดลงมากลางวงเลยครับเรียกได้ว่าเสี่ยงมากๆแล้วก็เจอศัตรูจริงๆครับเข้าหน้าครับแล้วพี่แกก็อยู่ข้างๆกับตู้แรกของพอดีเลยเออผมเกือบไปแล้วผมทำการวิ่งมาแอบข้างๆเสาแล้วก็ปา ice wall ป้องกันตัวเองเอาไว้เพราะตอนนี้เนี่ยเหลือศัตรูอยู่สองคนครับแต่ตอนนี้เนี่ยศัตรูเข้าทั้งหน้าและหลังของผมเลยครับผมไม่สามารถที่ป้องกันตัวเองได้เพราะว่ามีระเบิดกัดกร่อนอยู่ทำให้ผมตายลงไปแล้วตอนนี้พวกเขาก็ต้องสู้กันเองผมได้ที่สามโคตรเสียใจอ่ะจะได้ที่หนึ่งอยู่แล้วเชียวและในตาที่สองนี้ rank ของผมก็บวกมาห้าสิบครับมาต่อกันในตาที่สามนะครับตานี้ผมเลือกที่จะลงในเหมืองรกร้างนะครับเพราะผมคิดว่าน่าจะไม่มีคนครับพอลงมาปุ๊บเนี่ยผมก็ดูแล้วครับไม่มีคนจริงๆครับไม่มีของด้วยแต่อย่างน้อยมันก็ยังมี SCAR up หนึ่งไว้ให้ผมนะซึ่งมันก็เป็นปืนที่ดีมากๆเลยแต่เสียดายตอนที่ผมไม่มี skin แค่นั้นเองแต่เดินต่อมาได้นิดนึงผมก็ได้เจอเข้ากับ เอ เอ็น เก้าสี่ ผมก็เลยเปลี่ยนเป็น เอ เอ็น เก้าสี่ ดีกว่าเพราะว่าผมมี skin ลั่นสองแล้วผมก็รู้สึกว่า เอ เอ็น เก้าสี่ มันลั่นเร็วกว่านะแล้วเดินต่อมาได้อีกสักแป๊บนึงผมก็ได้เจอเข้ากับ เอส เอ็ม จี ปืนโปรดของผมนั่นก็คือปืน เอ็ม พี ไฟว์ แล้วผมก็ได้ทำการอัพมันขึ้นเลเวลสามไปเลยเพราะผมมีแผ่นอัพอยู่สองแผ่นพอดีผมเดินเล่นไปเรื่อยๆแล้วก็เจอเข้ากับที่อัพเกราะผมก็เลยรีบทำการอัพเกราะโดยทันทีครับซึ่งมันจะทำให้เกราะสามของผมในตอนนี้กลายเป็นเกราะเลเวลสี่ผมบอกเลยว่าในช่วงต้นเกมใครที่มีเกราะเลเวลสี่ตั้งแต่ต้นเกมเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันสุดยอดที่สุดแล้วแหละผมฟาร์มของจนรู้สึกว่าผมเบื่อเมืองนี้แล้วแล้วก็จะทำการเดินออกจากเมืองนี้แล้วครับแล้วจู่ๆก็มีศัตรูวิ่งขึ้นมาเออพอดีผมก็ตกใจเขาก็ตกใจเขาเลยรีบทำการกางโคโน่ผมก็คิดในใจว่าเอออย่าพึ่งนะใจเย็นให้ผมตั้งสติก่อนแล้วผมก็กดยิงไปแต่ว่าผมดันไปเผลอกดกับเล็ง scope นั่นเองผมก็เลยโดนเขายิงแล้วก็แพ้ไปครับคือถ้าผมไม่เผลอกดโดนเล็ง scope ไม่แน่ผมอาจจะยิงเขาโดนอ่ะและในตานี้ rank ของผมก็บวกมาแค่ศูนย์เพราะว่าผมได้ที่อันดับสามสิบสองเรียกได้ว่าลงมาแล้วก็ตายเลยก็ดีที่มันไม่ลดแต่มันก็ไม่เพิ่มเลยเสียใจจังมาต่อกันในตาที่สี่ดีกว่าตานี้ผมใช้แผนที่เสบียงแล้วผมก็เลือกที่จะลงข้างๆแผนที่เสบียงเพราะผมอยากได้ของที่อยู่ในกล่องแผนที่เสบียงนั่นก็คือกระเป๋าซามันทำให้ผมสามารถเก็บของได้เยอะขึ้นนะพอลงมาถึงพื้นผมก็ได้ทำการเก็บแผนที่เสบียงเอิมก็มีของดีเยอะอยู่เหมือนกันแล้วหลังจากนั้นผมก็ได้ทำการเดินลงมาข้างล่างเพื่อมาฟาร์มนะครับผมไม่กล้าเดินขึ้นไปข้างบนนะเพราะว่าคิดว่าน่าจะมีคนอยู่ข้างบนแหละผมก็เลยไม่เดินขึ้นไปดีกว่าคือช่วงต้นเกมเนี่ยผมยังไม่อยากตายครับเพราะว่าผมต้องการรักษาอันดับของตัวเองเอาไว้ก่อนนะนะอ๋อผมต้องทำการขอโทษทุกคนด้วยนะครับสำหรับตาเมื่อกี้ที่ทำไมอยู่ๆผมก็ตัดไปคือพอดีว่าไฟล์ของวิดีโอในภาพน่ะมันหายไปครับคือวิดีโอเมื่อกี้อยู่ๆมันก็หายไปเฉยเลยครับผมไม่รู้มันตัดไปตอนไหนนะผมก็เลยต้องทำการอัดใหม่ในตาใหม่เลยงั้นเรามาเริ่มตาใหม่นับตานี้เป็นตาที่สี่กันดีกว่าครับในตานี้ผมก็ยังได้ใช้แผนที่เสบียงเหมือนเคยแต่ที่ผมไม่ลงตรงแผนที่เสบียงก็เพราะว่าแผนที่เสบียงของผมนั้นมันอยู่ไกลมากๆเลยก็เลยจำเป็นต้องมาลงตรงนี้ก่อนคือผมมา mark ไปที่แผนที่เสบียงนะแต่ว่าพอโดดลงมาปุ๊บมันกลับไปไม่ถึงอ่ะแต่อย่างน้อยข้างล่างนี้ก็ยังมีปืนที่มันเอาไว้ทำให้ผมป้องกันตัวได้ในช่วงต้นเกมอยู่นะหลังจากที่ผมฟาร์มข้างล่างจนเสร็จนะครับผมก็ได้ทำการวิ่งขึ้นบนบนภูเขาเหตุผลที่ผมวิ่งขึ้นไปบนภูเขาก็เพราะว่าผมจะไปเปิดแผนที่เสบียงของตัวเองที่ยังไม่ได้เปิดนั่นเองครับและในที่สุดตอนนี้ผมก็ได้มาเปิดแผนที่เสบียงของตัวเองแล้วซึ่งเปิดมามันก็มีของที่ผมยังไม่ได้อีกเยอะแยะเลยแล้วผมก็ได้จากแผนที่เสบียงนั่นก็คือกระเป๋าสามแล้วก็ของแต่งนู่นนี่นั่นแถมเหรียญอีกหกร้อยเรียกได้ว่าเยอะมากๆเลยแล้วหลังจากที่ผมฟาร์มข้างบนเสร็จผมก็ได้ทำการเดินลงมาเพื่อที่จะเข้าวง แวะฟาร์มของใน airdrop นิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะครับก็มีแค่ปืนร้อยนัดแล้วก็เจอเข้ากับเกาะสามขอวิ่งเข้าไปเอาก่อนแล้วกันนะหลังจากที่ผมฟาร์มเสร็จผมก็ได้ทำการข้ามสะพานมาแล้วผมก็เพิ่งสังเกตว่าผมมาด้านที่มันกำลังเจาะขอบวงคือวงมันบีบอยู่แล้วแล้วผมก็อยู่ในวงอยู่แล้วผมก็เลยงงว่าผมจะวิ่งไปไหนเนี่ยแล้วผมก็มาเปิดกล่องนิดหน่อยถูกศัตรูยิงจากด้านหลังถือว่าเจ็บมากๆแต่ยังวาง ice wall ทันก็เลยรอดตายมาได้นะหลังจากที่พันยาเสร็จผมก็ได้ทำการวิ่งอ้อมมากะว่าจะยิงศัตรูก็คือวิ่งอ้อมมายิงเขานั่นแหละแล้วพอผมวิ่งอ้อมมาเขาก็วิ่งอ้อมมาเหมือนกันถึงเวลาจะต้องเผชิญหน้ากันแล้วสินะผมทำการโดดออกมายิงพื้นไปสองนัดเออไม่โดนอะนะแล้วพี่แกก็พยายามอ้อม ice wall จะมายิงผมแต่ก็ยืนนิ่งเฉยเลยผมก็เลยทำการเก็บพี่แกไปได้เดี๋ยวนะทำไมพี่แก down อ่ะอ๋อผมลืมไปว่าพี่แกมีเข็มฉีดยาดีนะที่ผมรู้จักเข็มฉีดยาใน map นี้ไม่งั้นนะผมหาว่าพี่แกโปรไปแล้วนะครับแต่ว่าก็โชคดีที่ว่าสามารถยิงพี่แกไปได้แล้วก็ได้เกราะสีมาด้วยถือว่าคุ้มจริงๆเลยและหลังจากที่ผมเก็บของในศพพี่แกมานะผมก็ได้เหรียญมาเยอะมากๆผมก็เลยทำการมาซื้อเหรียญแต่มันอยู่นอกวงนะก็อาจจะเจ็บนิดหน่อยนิดหน่อยจริงๆแหละแล้วผมก็ได้นำเหรียญที่ตัวเองซื้อมาอัพปืน เอ็ม หกสิบ ให้กลายเป็นเวลสามแล้วก็อัพซองยาวด้วยแล้วหลังจากนั้นผมก็กะว่าจะเดินข้ามไปอีกฝั่งแล้วจู่ๆก็มีศัตรูยิงผมมาจากด้านข้างผมก็เลยงงว่าเดี๋ยวนะผมกำลังจะข้ามไปอยู่ๆก็เจอศัตรูอีกแล้วเหรอมันกระทันชิดเกินไปไหมเนี่ยแต่ก็ไม่เป็นไรครับพอสู้ได้แหละเขาก็เดินวนไปวนมาผมก็ยิงเขาแต่ว่ายิงไม่โดนนะแล้วก็ยิงเข้ากับเหล็กคือเขาไม่โดน damage จากผมเลยผมมีเข็มฉีดยาผมจะต้องฟื้นแล้วผมก็ตายคือพี่แกแม่งซ้ำผมไม่ให้ผมแบบได้ชุบตัวเองเลยเสียดายจังที่มีเข็มฉีดยาแต่ใช้อะไรไม่ได้
แต่ก็โชคดีที่ผมอยู่มาได้นานจนทำให้ rank ของผมนั้นบวกไปถึง สี่สิบแปด แต้มเลยครับในตานี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและคลิปหน้าเจอกันใหม่ รักนะ ขอให้โชคดีอ้อลืมไปลืมไป ผมรักทุกคนมากๆ ส่วนใครที่ยังไม่ได้เพชรก็เดี๋ยวเข้ามาแจกใหม่แล้วกันเนาะ